ขอให้ลูกเสือทุกคนจงโชคดี ขอบคุณ
วันที่ 5 สิงหาคม 2568 ณ สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคใต้ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา นายธันวา ลิ่มสถาพร หัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือสำรองแห่งชาติ ครั้งที่ 2 ประจำปี พ.ศ. 2568 โดยมีนางลักขณา เสริมสุข รองผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาสงขลาเขต 1 กล่าวรายงาน ซึ่งผู้เข้าร่วมงานชุมนุมประกอบด้วย รองผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาสงขลาเขต 1 ลูกเสือสำรอง เนตรนารีสำรอง ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และบุคลากรทางการลูกเสือทุกสังกัดในจังหวัด จำนวนทั้งสิ้น 892 คน กิจกรรมภายในงานชุมนุมประกอบด้วย พิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 และกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้ลูกเสือสำรองได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ในกิจกรรมฐานต่างๆ ที่ส่งเสริมทั้งทักษะวิชาการลูกเสือ ความสามัคคี การมีระเบียบวินัยและความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 เชื่อมั่นว่า ประสบการณ์ครั้งนี้จะเป็นรากฐานสำคัญ ให้ผู้เรียนได้นำหลักการและคติพจน์ของลูกเสือสำรองที่ว่า ทำดีที่สุด และคำขวัญของงานชุมนุมครั้งนี้ที่ว่า ลูกเสือสำรอง ทำดี ทำได้ ทำทันที ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต และเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป